ขอนแก่นนะคะ โดยอดีตรักษาการคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร้องเรียนเข้ามายัง Thai PBS นะคะว่าถูกโยกย้ายโดยไม่เป็นธรรมเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว และได้นำเรื่องนี้ร้องเรียนต่อคณะอนุกรรมการด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งก็ได้พิจารณาวินิจฉัยออกมานะคะว่าเรื่องนี้มีมูลว่าการถูกสั่งโยกย้ายนั้นอาจจะเป็นไปโดยไม่เป็นธรรมเรื่องนี้กำลังอยู่ในระหว่างคดีอาญานะคะ ระหว่างอดีตรักษาการคณบดีคณะนิติศาสตร์ กับผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ติดตามรายงานกับคุณจตุรงค์แสงโชติกุลค่ะ
นี่คือเอกสารที่นายกิติบดีใยภูลอดีตรักษาการคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร้องเรียนกับ Thai PBS ซึ่งเป็นคำวินิจฉัยจากคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกรณีคำสั่งจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ยกย้ายตำแหน่งพนักงาน เจ็ด คน และห้ามบุคคลทั้ง เจ็ด เข้าอาคารเรียนของคณะนิติศาสตร์ซึ่งคณะอนุกรรมการสิทธิ์ชี้ขาดว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
คือเรื่องแรกคือการตัดโอนย้ายผมจากคณะนิติศาสตร์ไปอยู่คณะมนุษย์โดยที่ผมไม่มีความผิด กับประเด็นที่สองคือการมีคำสั่งห้ามเข้าคณะ แล้วก็มีการติดรูปติดรูปในลักษณะของการประจานในที่สาธารณะนะครับของผมกับของบุคลากร ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสถาบันอุดมศึกษา โดยปกติเนี่ยครับ การใช้อำนาจหรือการทำคำสั่งเนี่ยมันจะต้องมีหลักคุณธรรมหลักของนิติธรรมกำกับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อเท็จจริงในลักษณะแบบผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นการกระทำที่ใช้อำนาจโดยปราศจากคุณธรรม
ขณะที่รองศาสตราจารย์กิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นยอมรับว่าได้ออกคำสั่งนี้จริงเพราะต้องจัดการความขัดแย้งระหว่างเปลี่ยนแปลงรักษาการคณบดีนิติศาสตร์คนใหม่ที่สภามหาวิทยาลัยมีมติให้มาทำหน้าที่แทนนายกิติบดี
ตอนที่ทางท่านรักษาการคณบดี เขาทำหนังสือขอให้ให้ให้ผมออกคำสั่งเนี่ยก็เพราะว่ามันมีการต่อต้านต่อต้านการทำหน้าที่ของรักษาการคณบดี ซึ่งสภาแต่งตั้งไป การต่อต้านก็โดยการ ทั้งใส่เสื้อแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่ต่อต้าน การไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำหรือคำ การให้ความร่วมมือหรือการขอความร่วมมือ มีการเคลื่อนย้ายเอกสารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคณบดีรักษาการเขาก็มองว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าจะทำให้ เอกสารบางส่วนมันสูญหายไปก็ขออนุมัติออกคำสั่ง
รองศาสตราจารย์กิติชัยยังระบุว่าไม่เห็นด้วยกับคำชี้ขาดของคณะอนุกรรมการสิทธิ์และได้ทำหนังสือคัดค้านแล้ว แม้ผ่านมาเกือบหนึ่งปีและพนักงานบางส่วนสามารถกลับไปทำงานในคณะนิติศาสตร์ได้ตามเดิมยกเว้นนายกิติบดีที่ถูกโยกย้ายไปสอนในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ทำให้นายกิติบดียื่นฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเพื่อดำเนินคดีกับอธิการบดีข้อกล่าวหาผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการโดยไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ อดีตผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ศึกษาการแก้ไขความขัดแย้งตั้งข้อสังเกตถึงการใช้อำนาจของผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้งอธิการบดีและคณะกรรมการในสภามหาวิทยาลัย
ถามว่ามีอำนาจมากไปไหม ก็มีอำนาจคล้ายๆกับอธิบดี จริงผม ผมว่ามันขึ้นกับ บุคคลเหมือนกันนะถึงแม้จะมีโครงสร้างก็ตาม ว่าบุคคลที่เข้ามาเป็นอธิการบดีแล้วเนี่ยเมื่อมีอำนาจแล้ว ใช้อำนาจเหนือ นะภาษาอังกฤษก็เรียก power over นะสั่งให้ทำให้นู่นให้นี่ซึ่งความจริงสั่งไม่ค่อยได้ แต่ว่าใช้อำนาจจากกฎหมายได้ใช้กฎหมาย แต่ถ้าบางอย่างเนี่ยนะซึ่งผมทำเรื่องแก้ปัญหาความขัดแย้งนะผมมองว่ากฎหมายเนี่ยมันอาจจะยุติธรรมในสายตาบางคนแต่สายตาบางคนก็อาจจะไม่ยุติธรรมช่วยสอน
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ยังมองว่าโครงสร้างการสรรหาผู้บริหารมหาวิทยาลัยมีความเกื้อหนุนกันทำให้อธิการบดีและกรรมการสภามหาวิทยาลัยบางแห่งอาจถูกมองว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันหรือมีผลประโยชน์ร่วมกัน ขณะที่มหาวิทยาลัยเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีบุคลากรจำนวนมากซึ่งรวมถึงผู้ที่มีความเห็นต่างหรืออาจเป็นฝ่ายตรงข้าม การใช้อำนาจของผู้บริหารจึงเป็นความท้าทายว่าจะสามารถบังคับใช้ได้ตามหลักธรรมาภิบาลหรือไม่ จตุรงค์แสงโชติกุล Thai PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศที่ร้อนจัดในขณะนี้ถ้าคุณผู้ชมทำงานกันในสำนักงานก็อาจจะไม่ค่อยเดือดร้อนกันเท่าไหร่นะคะแต่สำหรับผู้ใช้แรงงานที่ต้องอยู่กลางแดดกันเป็นเวลานานๆไม่ต่ำกว่าวันละแปดชั่วโมงเริ่มเห็นอาการผิดปกติตามร่างกาย